แรงงานไทยงัดหลักฐานแฉก้าวไกลพิธาสร้างภาพสั่งช่วยโปรโมทพรรค เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะได้มีการโพสต์ถึงประเด็นการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลโดยบอกว่าทุกคนคะเมื่อคืนหนูแชทไปร้องไห้ไปพวกเราให้กำลังใจกันกับการที่มีคนใช้สถานการณ์การช่วยเหลือชีวิตคนไทยในอิสราเอลเนี่ยมาหาแสงให้ตัวเองตอนนี้หลักฐานพร้อมมากเหลือเพียงเรียบเรียงออกมา นอกจากวันนี้นะคะทางเพจดังเนี่ยยังโพสต์ข้อความอีกด้วยนะคะว่าทุกคนคะแชร์ขบวนการสร้างภาพค่ะพี่สาวที่ทำงานช่วยแรงงานไทยในอิสราเอลจริงๆเล่าให้หนูฟังว่าถูกสสสุเทพอู่อ้นก้าวไกลสั่งให้ช่วยโปรโมทพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลมีการใช้ตำแหน่งมาล่อแต่พี่สาวเนี่ยไม่สนใจแล้วก็ช่วงเวลาฉุกเฉินก็ติดต่อไม่ได้อ้างติดประชุมพี่เขาเสียใจมากคิดว่าจะมาช่วยจริงแต่กลับใช้เป็นซีนหาแสงจึงแชร์เป็นอุทาหรณ์ให้พวกเราได้รับรู้จากกรณีที่ทางเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะคะได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลนะที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนะโดยเขาบอกว่าทุกคนคะเมื่อคืนหนูแชทไปร้องไห้ไปพวกเราเนี่ยให้กำลังใจกันกับการที่มีคนใช้สถานการณ์การช่วยเหลือชีวิตคนไทยในอิสราเอลเนี่ยมาหาแสงให้ตัวเองนะคะตอนนี้เนี่ยหลักฐานพร้อมมากเหลือเพียงแค่เรียบเรียงออกมายังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะโดยในแชทนะคะมีการสนทนาแล้วก็ระบุว่าการกระทำของพิธาและสุเทพเนี่ยลวงโลกกว่าที่คิดนะคะในเวลาที่สัญญาณลงตลอดเวลาเนี่ยจะกำชับทางคุณสุเทพตลอดว่าอย่าเพิ่งโทรหาแรงงานเพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเป็นตัวชี้นะคะว่าแรงงานไทยเนี่ยอยู่ตรงไหนและเขาก็ยังดื้อที่จะโทรไปมันจะมีแชทหนึ่งที่พี่เขาส่งให้พยายามจะเอาเบอร์ให้ได้พี่เลยต้องยอมให้ไปเพราะคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีสื่อในมือก็ต้องช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่การกระทำของเขาเนี่ยมันได้แค่สร้างภาพนะคะนอกจากนี้นะคะทางเพจเนี่ยยังโพสต์อีกว่าทุกคนคะแฉกระบวนการสร้างภาพค่ะพี่สาวที่ทำงานช่วยแรงงานไทยในอิสราเอลจริงๆเล่าให้หนูฟังว่าถูกสสสุเทพอู่อ้นก้าวไกลเนี่ยสั่งให้ช่วยโปรโมทพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลมีการใช้ตำแหน่งเนี่ยมาล่อแต่พี่สาวเนี่ยไม่สนใจแล้วก็ในช่วงเวลาฉุกเฉินเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้นะอ้างว่าประชุมแล้วก็พี่เขาก็บอกว่าเขาเสียใจมากที่คิดว่าจะมาช่วยจริงแต่กลับใช้เป็นซีนหาแสงจึงแชร์เป็นอุทาหรณ์ให้พวกเราได้รับรู้ค่ะต่อมาเมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนายแทนคุณจิตอิสระรักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคระหว่างเพศพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้กล่าวถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะได้ให้ข่าวว่าเป็นผู้ประสานกับแรงงานที่หนีจากภัยสงครามที่อิสราเอลโดยส่งข้อมูลให้กับกระทรวงการต่างประเทศว่าตอนแรกเนี่ยตนรู้สึกชื่นชมในความที่มีน้ำใจและก็การตัดสินใจอย่างทันท่วงทีในการช่วยชีวิตพี่น้องคนไทยต้องมาก่อนเรื่องอื่นใดนะคะแล้วก็ยามวิกฤตเนี่ยเราก็ไม่เคยทิ้งกันต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือสามัคคีช่วยชีวิตพี่น้องแรงงานให้เร็วและมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะนายแทนคุณเนี่ยก็กล่าวต่อว่าจนในสองวันนี้เนี่ยได้รับการประสานจากแอดมินเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรส่งหลักฐานแชทไลน์แล้วก็ Facebook จากหนึ่งในผู้ประสานงานแรงงานไทยนะที่ทนไม่ไหว กับพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลว่าเคยประสานขอความช่วยเหลืออะไรเข้าไปแต่ไม่ได้ช่วยอย่างเต็มที่แค่ต้องการรายชื่อเพื่อไปโปรโมทพิธาแล้วก็พรรคและยังขอให้แรงงานไทยเนี่ยช่วยโพสต์อวยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทางโซเชียลมีเดียแล้วก็หลายครั้งที่ไม่ได้ใส่ใจข้อเรียกร้องว่าอย่าโทรไปตอนที่กำลังเผชิญวิกฤตแทบเอาชีวิตไม่รอดจนให้คนร้ายเนี่ยรู้ตำแหน่งที่ซ่อนของแรงงานไทยเพราะเขามัวแต่ต้องการข้อมูลไปออกสื่อให้ข่าวแย่งซีนกระทรวงการต่างประเทศทำให้เกิดความสับสนระหว่างการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่จริงๆจนการแก้ไขปัญหาเนี่ยยุ่งยากมากขึ้นนะคะโดยทางตัวแทนแรงงานไทยอักษรย่อหอหีบเนี่ยได้ขอให้ผมเนี่ยเปิดโปงความจริงถึงพฤติกรรมสร้างภาพลวงโลกบนวิกฤตชีวิตคนไทยนะคะเพื่อให้คนไทยเนี่ยตาสว่างเขารู้สึกผิดหวังเสียใจอย่างมากว่าทำไมต้องทำขนาดนี้กับชีวิตที่กำลังอยู่บนความเป็นความตายโดยผมเนี่ยอยากเตือนสตินายพิธาแล้วก็นายสุเทพอู่อ้นนะคะว่าต่อไปเนี่ยอย่าทำแบบนี้อีกคิดว่าถ้าเป็นพ่อแม่คุณหรือคนในครอบครัวของคุณเนี่ยติดอยู่ในสภาวะแบบนี้เนี่ยแล้วก็ถูกนักการเมืองเลวๆที่หวังเพียงแค่ต้องการให้ตัวเองดูดีแต่ทำให้ชีวิตผู้บริสุทธิ์เดือดร้อนพวกคุณจะทำอีกไหมจากวีรบุรุษเนี่ยกลายเป็นปีศาจร้ายบนคราบน้ำตาและเลือดเนื้อประชาชนแล้วก็นายแทนคุณนะยังกล่าวอีกด้วยนะคะว่าแหล่งข่าวเนี่ยได้โทรคุยกับตนทั้งน้ำตาแห่งความเจ็บปวดว่าเสียใจมากที่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเขาคือความหวังแต่กลับไม่ใช่หลังจากได้ซีนแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรอีกเลยแล้วก็ที่เจ็บปวดที่สุดเนี่ยก็คือต้องเห็นเพื่อนร่วมชาติเนี่ยเสียชีวิตลงโดยมีคนเนี่ยนำประเด็นเหล่านี้เนี่ยไปแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไรตอนแรกก็นึกว่าเขาเนี่ยจะมาช่วยด้วยใจจริงแต่สุดท้ายเนี่ยพอได้ออกข่าวก็ทิ้งพวกเราโดยพวกเขาเนี่ยไม่เพียงไม่ช่วยอะไรยังทำให้เราเนี่ยลำบากขึ้นอีกด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าตนขอให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่พรรคก้าวไกลเนี่ยจะทำต่อประเทศไทยโดยส่วนตัวเนี่ยตนไม่เคยอยากให้มีการยุบพรรคใดๆเลยแต่ตอนนี้เนี่ยตนเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีกฎหมายยุบพรรคเพราะพฤติกรรมสร้างภาพแบบนี้นะคะเป็นสิ่งที่เลวร้ายจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้นะคะหลังมีรายงานว่ามีคนไทยที่เข้าไปทำงานในอิสราเอลเนี่ยได้รับผลกระทบจากการสู้รบของกลุ่มฮามาสนะคะนายพิธาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความบนช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวระบุว่าผมเพิ่งวางสายโทรศัพท์จากการพูดคุยกับทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยแล้วก็พี่น้องแรงงานคนไทยในอิสราเอลจากการประสานงานของปีกแรงงานพรรคก้าวไกลได้ทราบมาว่าสถานการณ์มีความรุนแรงต่อเนื่องและได้รับคำขอร้องว่าครอบครัวของแรงงานที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถติดต่อญาติที่อิสราเอลได้แล้วก็ทำให้ตกอยู่ในความกังวลเป็นอย่างมากหากท่านมีญาติไปทำงานที่อิสราเอลและบัดนี้ยังติดต่อไม่ได้ท่านสามารถระบุชื่อของบุคคลและก็เมืองที่พำนักนะคะส่งมาทางอีเมลของนายพิธานะคะเขาบอกนี้เขาบอกว่าเพื่อรวบรวมเป็นข้อมูลประสานงานกับสถานทูตอิสราเอลและส่งมอบต่อกระทรวงการต่างประเทศต่อไปได้นะสุดท้ายเนี่ยขอเป็นกำลังใจและสนับสนุนรัฐบาลและข้าราชการไทยในการคลี่คลายวิกฤตในครั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยในอิสราเอลครับหลังจากที่นายพิธาเนี่ยได้โพสต์ข้อความดังกล่าวในโลกโซเชียลมีเดียก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายนะจนกลายเป็นแฮชแท็กพิธาพุ่งติด เทรนใน Twitter นะคะอย่างรวดเร็ว โดยชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยเขามองว่าพิธาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประสานงานเพื่อช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลและไม่ควรสร้างความสับสนให้กับประชาชนด้วยการให้ประชาชนส่งข้อมูลให้ตนเองเนื่องจากจะเป็นการส่งข้อมูลหลายต่อซึ่งอาจจะทำให้เกิดการตกหล่นหรือสูญหายซึ่งเรื่องราวประเด็นกับพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะ